ทั้งในอดีต ในอนาคตในปัจจุบัน สรรพสิ่งล้วนเกิดดับทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรจีรัง ตัวตนที่เกิดมาแล้วต้องแตกสลาย สิ่งใดเกิดมาแล้วต้องแตกสลาย ไม่มีสิ่งใดที่เมื่อมีการเกิดปรากฏจะไม่มีการดับปรากฏไม่มี ดับมีแน่นอนแปรเปลี่ยนมีแน่นอน เมื่อเปลี่ยนแล้วไม่ได้หยุดเปลี่ยนเปลี่ยนต่อเรื่อยๆนั่นคือทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ก้อนน้ำแข็งสลายตลอดเวลาเห็นชัด ศาลานี้ร่างกายเราก็สลายอยู่ตลอดเวลา สลายจนกระทั่งมันค่อยเดินไปสู่แตกสลาย <coughs> จะช้าหรือเร็วแค่นั้น แต่ทุกอย่างเสื่อมทุกวินาที ทุกขณะ นะ ฉะนั้นถ้าเราเห็นความจริงตรงเนี้ย เรื่องในโลกจะเป็นเรื่องไร้สาระ เราจะเห็นคนที่ทะเลาะกันมันเป็นคนไร้สาระ นะเห็นคนที่ หลงเพลินในโลกธรรมแปดเป็นคนที่ไร้สาระไม่มีอะไร เราจะเกี่ยวข้องกับโลกธรรมแปดด้วยด้วยเหตุด้วยปัจจัยตามเหตุตามปัจจัย มีเหตุก็ทำไม่มีเหตุก็หยุด พระศาสดามีเหตุก็บัญญัติไม่มีเหตุก็ไม่บัญญัตินะ รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเสพแล้วมีโทษอะไรไม่มีโทษ เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ความทุกข์มันก็ค่อยๆหมดลง ทุกข์น้อยลงไปสุขก็มากขึ้น นะ อัตโนมัติคือสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น สุขเพราะไม่มีอะไรมาให้มันเกิดทุกข์โทษ เพราะเมื่อเราไม่ยึดอะไรอะไรจะแตกอะไรจะพัง มันก็ไม่สร้างความทุกข์ความไม่พอใจให้เรา เราได้ยศมาแล้วเราไม่ติดในยศ เมื่อยศเสื่อมเราก็ไม่ทุกข์ นะ เราได้ลาภมาเราไม่ติดในลาภเมื่อลาภเสื่อมเราก็ไม่ทุกข์ แต่คนที่ติดในลาภอาจจะมองโยมทุกข์แต่โยมไม่ทุกข์ นะ อันนั้นเป็นเรื่องของคนมองนะเป็นปัจจตังเฉพาะตน นะ โยมไม่ติดในสรรเสริญ เมื่อถูกนินทาโยมก็ไม่ทุกข์ นะ เพราะโยมเข้าใจโลกธรรมแปดอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงเข้าใจไหม นี่คือความทุกข์ที่มันน้อยลงเพราะอย่างนี้ เพราะเราเห็นโทษเพราะเราเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นเพราะเราไม่ยึดมั่น ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอุ้ยฉันไม่มีทุกข์แล้ว โดยที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ หลอกตัวเอง นะ แต่ถ้าโยมมีเหตุมีผลมีกระบวนการอย่างเนี้ยเป็นลำดับไปอย่างเนี้ย โยมตอบตัวเองได้ว่าเราไม่ทุกข์เพราะอะไร ส่วนใครยังทุกข์อยู่เพราะเขายังยึดอยู่ ส่วนใครจะเห็นว่าผู้เจ้ายังมีทุกข์ไม่หลุดพ้นนั่นก็เรื่องของเขามองไป พระเจ้าบอกให้ฝึกที่จิตนะ ถ้าจิตของเราดีแล้วเนี่ยการกระทำทางกายวาจา คนนั้นจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสูงมาก นะ เป็นความสมบูรณ์ความพร้อมในสติสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวรอบคอบ คนนั้นจะรู้จักการแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดีโดยอัตโนมัติเพราะสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตู ที่คอยเฝ้าประตูกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมือง <coughs> อนุญาตคนดีให้เข้าเมืองได้ นะ สติจะเป็นตัวแยกแยะ โยมปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยแหมคนนี้พูดไม่ถูกหูเลยไปด่ามันซะหน่อยนะ แต่เราก็มาคิดอืม การพูดคำหยาบไม่ดีการด่าว่าไม่ดีนะพระเจ้าสอนสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่ทำดีกว่า นี่เพียรเผากิเลสแล้วนะเนี่ย นะ จิตมันปรุงแต่งขึ้นมาอยากไปทำร้ายเขาไม่ทำ อยากไปพูดประทุษร้ายเขาไม่พูดนะไม่ทิ่มแทงกันด้วยหอกปาก นะพระเจ้าบอกใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกันนะด่าว่ากันทำร้ายกันทางวาจาไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคต และเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราทำตัวเราเราทำของเราให้ดีที่สุด เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารวัฏอันจะพึงได้ นั่นก็คือสุดยอดแล้ว และเรา ผู้กำลังนำคำตถาคตไปให้แก่เขา ก็ถือว่าเราเป็นรัตนะห้า เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก คือผู้ที่ประกาศคำตถาคต และเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมด้วย เราก็เป็นรัตนะห้า เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่น ไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้ เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้น เราทำงานทางโลกไปก็เท่านั้น เกษียณแล้วจบแล้วก็เป็นคนแก่อยู่บ้านธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเราไม่มีธรรมะของพระศาสดาเป็นสรณะเป็นที่พึ่งในจิตในใจของเรา การเกิดของเราเป็นหมันเปล่าไม่มีประโยชน์เลย ทั้งที่ความเป็นมนุษย์นั้นสามารถรู้ธรรมะนี้ได้ ธรรมะนี้รู้ได้เฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้น และบุคคลพระองค์ตรัสว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ย โอกาสจะได้รู้ธรรมะแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมากมีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ที่จะได้รู้ธรรมะนี้ สัตว์ในปริมาณเท่าดินมหาปฐพี ไม่ได้มีโอกาสรู้ธรรมะตรงนี้ ดังนั้นวันนี้โยมมา ได้สดับในพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตาคำที่ตถาคตภาสิตขึ้น มันเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้ว นั้นเราก็ช่วยกันเผยแผ่ คำของพระองค์ออกไป แค่สวดสาธยายให้เขาฟัง ให้เขาได้ฟัง ให้เสียงไปถึงหูเขาหน้าที่โยมมีแค่นั้น ส่วนเขาจะได้รับแค่ไหนอย่างไร ไม่ใช่หน้าที่โยมไปกังวล พระองค์ให้ทำตัวเหมือนแม่ไก่ที่กกไข่ แม่ไก่ไม่ต้องไปกังวลว่า ลูกไก่จะออกจากไข่ มาเมื่อใด แต่แม่ไก่ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ถูกต้อง กกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่ว แล้วลูกไก่จะใช้จะงอยเล็บหรือจะงอยปากเจาะกระป๋อฟองไข่ออกมาได้เองโดยสวัสดี อนุปาหจตลังแล้วก็นิพพายยะ เป็นสะเก็ดไฟแบบที่สาม ทั้งสามแบบนั้นอยู่ในกลุ่มเดียวกันคือกลุ่ม อันตราปรินิพพายีเป็นผู้ปรินิพพานในระหว่าง ช่วงระหว่างที่กำลัง ไปได้ภพใหม่ แต่ยังไม่ทันได้ ปรินิพพานก่อน เราทราบว่าช่วงจังหวะนี้คือสัมภเวสีสัตว์ ไม่ใช่สัมภเวสีที่เรารู้เราคิดกันว่า อ่าล่องลอยไปเห็นเป็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วก็บอกว่านี่คือสัมภเวสีนะ ก็เป็นความเข้าใจผิดอีก การได้อัตภาพแล้ว นั้นเรียกว่าเป็นภูตสัตว์สัตว์ได้ความเป็น ภูตะ นะความเป็น เธอต้องรีบดับให้ไว ต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทาง ต้องใช้ฉันทะวายามะอุสสาหะอุโสลหีอปติวานีสติ สัมปชัญญะ อย่างแรงกล้าเพื่อจะดับไฟนั้นเสียโดยด่วนดังนั้นอกุศลเกิดขึ้นเหมือนกันเราต้องใช้ความเพียรพยายามทุกวิถีทางที่จะดับอกุศลนั้น วิธีดับง่ายๆกลับมารู้ลมหายใจอารมณ์นั้นจะดับไปเพราะจิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์ รับรู้เบิ้ลสองอันไม่ได้ เหมือนวิญญาณมันไปตั้งมันก็ตั้งได้ทีละผืนนา ถ้ามันตั้งในผืนนาเร็วแล้วมันก็ไม่ได้ตั้งในผืนนาปานกลางหรือมันตั้งตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย ดังนั้นจิตตั้งได้ทีละหนึ่งอารมณ์ เมื่อเราคิดอกุศลปุ๊บเราต้องดึงกลับมาลมหายใจนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าให้กลับมาที่ลมหายใจ ลมหายใจนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่ากองกุศลอย่างยิ่งกองกุศลที่แท้จริงกุศลาสี <coughs> และลมหายใจนี้คือสติปัฏฐานสี่อานาปานสติเนี่ยคือสติปัฏฐานสี่พระพุทธเจ้า
วันหนึ่งให้ทานอย่าได้ขาดมีมากมีน้อยก็ตามได้เข้าปั้นหนึ่งใส่บาตรยังดีนะ เศรษฐีมีเงินเป็นล้านล้านก็ตามเขาไม่ได้ใส่บาตรเศรษฐีสู้เราไม่ได้นะ เรามีข้าวปั้นหนึ่งได้สบาตรนี่เป็นกุศลอกุศลอันนี้แหละเข้าหล่อเลี้ยงจิตใจของเรานี่แหละคืออาหารของใจนี่แหละคือเครื่องพึ่งเป็นพึ่งตายของใจคือกลามบ้านช่องถนนหนทางต่างๆที่เต็มอยู่โลกธาตุซึ่งแสวงกันเป็นบ้าอยู่ไม่รู้จักประมาณนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ความหมายจริงๆคือบุญคือกุศล ให้แก่ใจเวลานี้ไม่มีใครมองดูหัวใจนะมันมองดูเป็นบ้ากันหมดตั้งแต่ภายนอก เรื่องภายในใจเป็นยังไงยังไงไม่มองดูกันนะนี่ละใจขาดความเหลียวแล ท่านจึงแสดงไว้ในธรรมว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็นสำเป็นเป็นสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธจึงขอให้เคารพกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำการกระทำดีเรียก ว่ากับความดี การกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระวัง ความดีความชั่วนี่แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเรา ในปัจจุบันและภพชาติต่อไป
ดังนั้นเราอย่าไปท่องเที่ยวเลยสามคติข้างล่างอกุศลอย่าไปคิดคิดมาปุ๊บรีบทิ้ง สร้างอุปนิสัยนิสัยใหม่ที่เป็นฝั่งดีพระองค์เรียกอุปนิสัย นิสัยที่คุ้นเคยฝั่งเลวเรียกอนุสัยนะให้เราสร้างอุปนิสัยอยู่กับลมง่ายๆนะ เราทำงานก็ทำได้ ไม่ต้องการรูปแบบอะไรการปฏิบัติภาวนาพระผู้มีพระภาค ไม่ได้เน้นรูปแบบอะไร จะทำนาอยู่ก็ทำได้ทำสวนอยู่ก็ทำได้ โยมไถนาไปก็เจริญอานาปานสติไป รู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆเห็นไหม มีเวลาเยอะแยะไปหมดเลย เวลาจะค้าจะขายก็ไม่ต้องเอาไซเอานางกวักอะไรไปกวักมันกวักไม่ได้หรอกโยม โยมต้องประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตซื่อตรงกับลูกค้าใช่ไหมไม่โกงตาช่างไม่โกงเงินทอนนะ สิ่งเหล่านี้เวลาโยมฝึกสัมมาวาจาเนี่ย พูดไม่โกหกไม่พูด ยุยงให้เขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ยนะ คำพูดของโยมจะเป็นวาจาที่มีคนเชื่อถือ คำพูดมันจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมามันเป็นวิบากของกรรมที่โยมฝึก ฝึกความเป็นกุศลในตัว นะ แล้วโยมจะสังเกตเราพูดอะไรมันมีคนเชื่อ แต่โยมลองพูดเพ้อเจ้อเรื่อยๆวิบากอย่างเบาของผู้พูดเพ้อเจ้อคือวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ โยมจะเจอวิบากนี้ ส่วนวิบากอย่างหนัก ทั้งหมดเหมือนกันคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย อกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ยังสามคติข้างล่างให้ปรากฏ ทุกคติ เพราะนั้นเกิดอารมณ์อยากจะไปฆ่าอยากจะไปขโมยอยากประพฤติผิดในกามอยากพูดโกหกอยากพูดยุยงให้เขาแตกกันอยากพูดคำหยาบอยากพูดเพ้อเจ้อ อยากโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีอารมณ์พยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิรีบทิ้งอารมณ์นั้นไป แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันทำงานเราในปัจจุบันให้ดีแค่นั้นเอง สติอธิษฐานการงานรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันกวาดบ้านรู้กวาดบ้านขับรถรู้ขับรถนะล้างจานรู้ล้างจาน ทำแค่นี้พระองค์บอกว่าชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะมีสติ แล้วนะเป็นอนุสติฐานที่หกที่ตรัสไว้กับพระอานนท์เห็นไหม ดังนั้นการภาวนาอย่าไปคิดว่ามันยากไม่ยาก ไม่ต้องการรูปแบบ นะเราจะแต่งกายชุดอะไรก็ได้ ทำได้ตลอดนอนยังทำได้เลย ดังนั้นเราอย่าไปท่องเที่ยวเลยสามคติข้างล่างอกุศลอย่าไปคิดคิดมาปุ๊บรีบทิ้ง สร้างอุปนิสัยนิสัยใหม่ที่เป็นฝั่งดีพระองค์เรียกอุปนิสัย นิสัยที่คุ้นเคยฝั่งเลวเรียกอนุสัยนะให้เราสร้างอุปนิสัยอยู่กับลมง่ายๆนะ เราทำงานก็ทำได้ ไม่ต้องการรูปแบบอะไรการปฏิบัติภาวนาพระผู้มีพระภาคไม่ได้เน้นรูปแบบอะไร จะทำนาอยู่ก็ทำได้ทำสวนอยู่ก็ทำได้ โยมไถนาไปก็เจริญอานาปานสติไป รู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆเห็นไหม มีเวลาเยอะแยะไปหมดเลย เวลาจะค้าจะขายก็ไม่ต้องเอาไซเอานางกวักอะไรไปกวักมันกวักไม่ได้หรอกโยม โยมต้องประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตซื่อตรงกับลูกค้าใช่ไหมไม่โกงตาชั่งไม่โกงเงินทอนนะ สิ่งเหล่านี้เวลาโยมฝึกสัมมาวาจาเนี่ย พูดไม่โกหกไม่พูด ยุยงให้เขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ยนะ คำพูดของโยมจะเป็นวาจาที่มีคนเชื่อถือ คำพูดมันจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมามันเป็นวิบากของกรรมที่โยมฝึก ฝึกความเป็นกุศลในตัว นะ แล้วโยมจะสังเกตเราพูดอะไรมันมีคนเชื่อ แต่โยมลองพูดเพ้อเจ้อเรื่อยๆวิบากอย่างเบาของผู้พูดเพ้อเจ้อคือวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือ โยมจะเจอวิบากนี้ ส่วนวิบากอย่างหนัก ทั้งหมดเหมือนกันคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ยังสามคติข้างล่างให้ปรากฏทุกคติ เพราะนั้นเกิดอารมณ์อยากจะไปฆ่าอยากจะไปขโมยอยากประพฤติผิดในกามอยากพูดโกหกอยากพูดยุยงให้เขาแตกกันอยากพูดคำหยาบอยากพูดเพ้อเจ้อ อยากโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น